พบกันอีกแล้วกับคลิปอาจารย์ชลิตสอนขับรถยนต์นะครับ วันนี้จะสอนเรื่องการจอดรถ ที่คอสะพานรถติดคอสะพาน อย่าอยู่เลนซ้ายนะครับ รถติดคอสะพาน ขึ้นเนินคอสะพานเราก็เบรกเอาไว้ให้อยู่เฉยๆเบรกเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยรถติดแล้วครับ นี่ถ้าจอดนาน ก็เลื่อนเกียร์มาไว้ที่ พี ยกเบรกมือขึ้น รถติดไม่ไหล ต่อไปจะไปแล้วนะครับ ปลดเบรกมือ เลื่อนเกียร์มาไว้ที่ดี ยกเท้าขึ้น แตะคันเร่งนิดนึงไปแล้วครับปกติ ง่ายมากเลยรถติดคอสะพาน เอาตอนนี้มาดูรถติด คอสะพานขาลง เบรกเอาไว้ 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 รถเอียงแล้วเบรกเอาไว้ ไม่ต้องทำอะไรเลย แม้กระทั่ง เบรกมือ หรือ เกียร์อยู่ที่ดีนะครับ จะไปแล้วนะครับ ยกเท้าเบรกขึ้นเท้าจะอยู่ที่เบรกยกเบรกขึ้น เบรกใหม่ เบรกไว้ เบรกใหม่ จะไปแล้วนะยกเท้าขึ้นเลย เอียงเท้าไปสี่สิบห้าองศาไปที่คันเร่ง วันนี้เราออกมาที่หมู่บ้านหน้าหมู่บ้านกฤษดารากูล โครงการสี่สิบเอ็ด ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ